สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักใน channel natcha แปดสิบหก tarot เนาะ ขออภัยทีค่ะแม่หมอหายไปสามวัน คิดถึงกันไหมคิดถึงทุกพี่พี่ๆทุกท่านนะคะ คิดถึงทุกคนเนาะ พอดีแม่หมอติดงานประจำแล้วก็มีดูดวงส่วนตัวเยอะมากเลยในช่วงนี้นะคะ โอเคเอาเป็นว่าวันนี้มาพบกับพี่ๆจะมาให้เหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ ก็ขออภัยทีค่ะที่ห่างหายไป โอเค วันนี้เราทำหัวข้อ topic ที่ว่า คนที่มามาหายหายเขาคิดอะไรอยู่ ทำไมเขาถึงมามาหายหาย เขาเป็นอะไร เขารู้สึกยังไง เขาจะเอายังไงกับเรานะคะ โอเค วันนี้ไม่มีสัญลักษณ์ให้นะ เป็นกองไพ่ล้วนๆเลยนะคะว่า ดึงพลังจิตของคุณเอ่ยถึงชื่อคนนั้นหลับตาลืมตาขึ้นมา คุณสะดุดกับพลังของกองไพ่ชุดไหนนะคะ อืม คุณเลือกในสิ่งที่คุณต้องการวันนี้ออกสีเขียว คล้ายๆเขียวๆหมดเลย จะมีแต่เขียวไม่เหมือนกันเนาะ โอเค ก็ขอบคุณการกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม การแชร์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์น่ารัก พี่ๆทำถามสแตมป์ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและอยู่ด้วยกันด้วยดีเสมอมา โอเค ตั้งจิตของคุณ และไปรับฟังคำทำนายจากอำนาจไพ่ทาโร่และก็จักรวาลได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ไปเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนเสมอนะคะ ขอดูว่าความรักที่คุณเจอเป็นความรักแบบไหนแบบอะไรยังไงเนาะ ขอดูพลังงานของคุณแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเช็คพลังงานความรักของคุณที่คุณเจอคุณเป็นประมาณไหน ความรักความสัมพันธ์แบบความลับ เหมือนความรักของคุณเหมือนผูกพันกันรู้สึกดี มีความสุขที่ได้รู้จักกัน แต่สถานการณ์คุณกับเขานิ่ง เขานิ่งกับคุณมากนะคะ เหมือนพวกคุณอาจจะเคยมีอะไรกัน บางอันบางคนบางท่านอาจจะเป็น one night stand ไหม หรือความผูกพันการเริ่มต้นการเจอกัน การเจอกันคบกันระยะหนึ่ง เจอกันไม่นาน เจอกันระยะหนึ่งก็ไม่เกินสามเดือนสี่เดือนประมาณนี้นะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดเผยความชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีใครรู้ระหว่างคุณกับเขา แต่สถานการณ์คุณกับเขามันเหมือนมีว่าต่างคนต่างนิ่งต่างเงียบ เขาเองก็เงียบ คุณเองก็เงียบนะคะ จริงๆ คุณเองก็ไม่อยากเงียบหรอก คุณก็อยากรู้แหละ แต่เขาเงียบไงสถานการณ์คือความสัมพันธ์คือมันนิ่งๆเงียบๆแต่ว่าเงียบเนี่ย ดูลักษณะว่ากำลังทบทวนในความสัมพันธ์นะคะกำลังคิดทบทวนว่าจะไปยังไงมายังไงต่อ แต่จริงๆแล้วมันก็มีการเหมือนมีความรู้สึกว่าคิดว่าการความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้ไหม มันมีการ move on ไปแล้วหรือยังนะคะในความสัมพันธ์ เหมือนคุณเองก็รู้สึกถูกใจ กับคนคนนี้ที่คุณถามถึง มันมีความรู้สึกทวินหาต้องการ มันมีความผูกพัน มันมีความแบบ ลืมไม่ลง มันมีความรู้สึกดีๆอยู่ในนั้น ในความสัมพันธ์ตรงนี้ที่คุณ นึกถึงคนคนนี้นะคะ โอเค เราไปดูพลังงานของเขากันค่ะว่า ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามีความรักกับคุณนะคะ เขาไม่ชัดเจน เขามีความรักเขาไม่ชัดเจน เขาไม่ได้ อ่า เหมือนมัน มันเป็นความสนุก ที่ได้รู้จักคุณ และมันเป็นเหมือนการเจอกัน การที่มาเจอคุณ เขารู้สึกว่ามันเป็นความสุข ที่ได้ มาเจอคุณ แต่จะให้เขาแสดงถึงความชัดเจน กับความสัมพันธ์นี้คือไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ลงลึกถึงความรู้สึกถึงขนาดนั้นนะคะ มันเป็นเหมือนการเจอกันเพื่อความสนุกสนาน เจอกันเหมือนเขาเองก็เป็นคน friendly หรือเป็นคนที่แบบ ชอบเฮฮาปาร์ตี้ หรือเจอพวกคุณอาจจะเจอกันในสถานที่บันเทิง ร้านอาหาร อ่า สื่อออนไลน์ หรือการคุยแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ เขามีความลับเยอะแยะมากมายคนคนนี้นะคะ เขาไม่เปิดเผยอะไรกับคุณ ไม่แสดงออกถึงความชัดเจน และไม่แสดงออกถึงความมั่นคงอะไรกับเราเลยนะคะ ในสิ่งที่เขารู้สึก เขารู้สึกว่าที่เขามาเจอคุณเหมือนเขาเจอเรื่องเหนื่อยๆหนักๆมา แล้วเขาก็คิดว่าระหว่างคุณกับเขามันเป็นไปได้ยาก มันมีอุปสรรค มันมี มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่สามารถที่จะชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ได้ แต่เขามีความสุขแล้วก็สนุกที่ได้รู้จักกับคุณนะคะ อันนี้พลังงานประมาณนี้นะ พลังงานของเขา อ่า แล้วเขามามาหายหายเขาเป็น เขาคิดแล้วรู้สึกยังไง เขาเป็นอย่างไร อืม The World เขามี เขามีคนรักหรือมีรักใหม่นะคะ หรือเขามีคนรักของเขาอยู่แล้ว เขามองเราเป็นตัวเลือก นะคะ ในความสัมพันธ์ เขามีคนที่ perfect ที่รู้ เขารู้สึกว่าเขาถูกใจหรือเขามีโลกของเขาอยู่แล้วอีกโลกใบหนึ่ง เหมือนเขาสร้างของเราเป็นโลกใบที่สองนะคะ ที่รัก อืม ไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะ คุณก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่ง เป็นคนที่จริงจัง จริงใจคนหนึ่ง แต่ว่าเหมือนตัวเขาอ่ะ เขาคิดว่าเขาจะ เขามีคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่แล้วนะคะ เป็น เป็นเหมือนคนในครอบครัวหรือเป็นแฟนกัน หรือเป็นโลกของเขาที่เขาแบบมีความมั่นคงต่อจิตใจ แต่เหมือนการมาเจอเรา เหมือนเขาถูกจริตในเรื่องของ ความสนุกความสนาน การมีอะไรกันในชั่วครั้งชั่วคราวอะไรประมาณนี้ค่ะ ในสิ่งที่เป็นนะคะ อันนี้คือพลังงานที่แม่หมอเห็นนะ เขามองเราอ่ะ เขาเอาเราเข้ามาเนี่ย เหมือน เหมือนเป็นโลกใบที่สองของเขาอะค่ะ อืม แล้วเขาจะเป็นอย่างไรกับเราต่อ เขาสงสารเรานะคะ อืม เขารู้ว่าเราดีจริงจังจริงใจเห็นไหม แต่เขาไม่สามารถให้สถานะความมั่นคงหรือชัดเจนอะไรกับเราได้ อืม เหมือนตอนนี้เขาเอง พิจารณาเหมือนตัวเขาเองพยายามที่จะ move on ไปข้างหน้ามากกว่านะคะ แต่ก็เสียดายเราอยู่ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ตัดขาดไปเลย อาจจะมีส่งสติกเกอร์อะไรคุยบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ยัง ก็ยังดึงเราไว้อะค่ะ อืม ดึงคนไว้แต่ไม่ยอมตัดทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากนัก อืม ไม่มีความ ไม่มีสถานะที่ชัดเจน ไม่ให้อะไรในความชัดเจน เพราะว่ากลัวว่าถ้าเข้ามามากเกินไปในความสัมพันธ์นี้ กลัวว่าคุณจะจริงจัง ในความสัมพันธ์ กลัวว่าคุณจะ คิด จะจริงจังกับเขาจนเกินไป เขาก็เลยต้องพยายามถอยและเฟดตัว ออกในความสัมพันธ์นี้ เขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าอะไรเหรอคะ เพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขาดึงเรามาเป็นโลกใบที่สองนะคะ ของเขาเนาะ อืม ยังไงต่อ ขอดูซิ อืม เขาก็ถูกใจคุณอยู่แหละ นะ ถูกใจ อ่า แต่เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่สามารถที่จะดึงความสัมพันธ์กลายเป็น เป็นพัฒนากลายเป็นแฟนกันได้ หรือเป็นคนคบกันระยะยาวได้นะคะ แต่ถูกใจถูกจริตรู้สึกชอบ แต่ก็รู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์ ไม่อยากที่จะคุยกันไปนาน แล้วก็ชวนทะเลาะหรือมีปัญหากันหรือถามถึงข้อเท็จจริงในความสัมพันธ์นี้ เขาก็เลยพยายามที่จะเฟดตัวออกไปและพยายามไปมุ่งมั่นในเรื่องของตัวเอง หนึ่ง เฟดตัวเพื่อกลัวว่าเราจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะจริงจังกับเราได้ เพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ นี่แหละค่ะคือเหตุผลที่เขามามาไปไปหายหายขอคำแนะนำให้กับคุณห้าใบว่าคุณควรทำอย่างไรกับสถานการณ์นี้ ความยึดติดจริงๆแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ คุณควรพิจารณาถึงความสัมพันธ์นี้ และตัดสินใจขั้นเด็ดขาด อย่ารอคอยเลยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่อำนาจไพ่ทาโร่อยากจะบอกคุณ อืม บางทีคุณคิดว่าเขาคือคู่ชีวิต เขาคือคนที่ใช่ เขาคือคนที่ผูกพัน เขาคือคนที่แบบมีเคมีตรงกัน มีความรู้สึกตรงกัน แต่จริงๆแล้วเขาเข้ามา หาเราในความเหมือนสนุกสนานชั่วครั้งชั่วคราว การที่จะคาดหวังถึงความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ยากนะคะ มันเจ็บแล้ว มันปวดแล้ว มันเสียใจแล้ว เราควรที่จะพิจารณาตัวเรา พิจารณาตัวถึง ไม่ใช่ พิจารณาถึงเหตุและผลถึงความสัมพันธ์ ว่ามันค่อนข้างที่จะ เขาไม่ได้ใช้หัวใจอะค่ะ เราอาจจะเป็นคนที่ จะไปมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับใคร เราใช้หัวใจของเรา แต่เขาไม่ได้ใช้หัวใจกับเราอะเราควรจะต้องพิจารณาและตัดสินใจให้เด็ดขาดแล้วก้าวออกมาอย่ารอเลยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะ โอเคแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ขอ move on ไปกองใหม่นะคะ ต่อไปผู้ที่เลือกสีเขียว ขอดูพลังงานของคุณกับเขานะ ความรักที่คุณเจอเป็นอย่างไร โอเค การเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นี้ การรู้จักกันยังไม่มีความมั่นคงที่แน่นอนที่ชัดเจน ความสัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผย ให้กับใครได้รับรู้ได้ ความรักมีเหมือนมีการแย่งชิง มีการต่อสู้ มีตัวเลือกในความสัมพันธ์ หรือไม่เขาหรือคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องออกศึกอะ The Chariot คือการ มีตัวเลือก มีความ มีการสู้ในความสัมพันธ์ ในความหวัง ในความฝัน ในความสัมพันธ์ แต่คุณเองก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่คุณก็ปรับตัวเองได้ดีขึ้น เหมือนคุณใส่ใจดูแลโฟกัสที่ตัวเราได้ดีขึ้นนะคะ คุณเองก็ยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้ว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นคู่กัน อาจจะเป็นแฟนกัน อาจจะมีความหวังในความสัมพันธ์ หรือบางคนก็เป็นรักห่างไกล รักระยะทางไกล คนรักคนต่างชาติ ต่างภาษา เป็นไปได้หมดระยะทางนะคะ เป็นความรักที่อยู่ห่างไกลกัน โอเค ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเพิ่งเริ่ม เริ่มหรือความสัมพันธ์ที่มีความไม่ยังไม่ชัดเจนลงลึกในความสัมพันธ์มากนักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในความลับยังระหว่างคุณกับเขาทั้งสองคนยังไม่มีใครรู้ในความสัมพันธ์นี้ ขอดูเขาค่ะว่าแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาชอบคุณนะ อืม เขาเองพยายามที่จะปรับอะไรหลายๆอย่างเพื่อคุณนะคะ เขารู้สึกว่า คุณเองก็คือคนที่ใช่สำหรับเขา เขามองว่า คุณเหมือนคนรักอะค่ะ มองว่าคุณเป็นคนเหมือนคนรัก คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี คุณเป็นคนที่แบบ มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน เขามองคุณด้วยมีความหวังกับความฝันในเรื่องของความสัมพันธ์ อยากได้คุณเป็นแฟน อยากได้คุณเป็นคู่ครอง แต่บางสิ่งบางอย่างการสื่อสารระยะทางมันอาจจะเป็นอุปสรรคนะคะ อืม อ่า แล้วทำไมมามาหายหาย เหมือนเขารอเวลา เหมือนเขาพิจารณาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าเหมือนดูคุณดูเขาว่าใครมีครอบครัวหรือยัง จบกับครอบครัวจริงหรือเปล่า อาจจะเป็นไวท์เวอร์ซ่าไม่คุณก็เขานะคะ จบกับครอบครัวจริงๆหรือยัง เลิกลากับครอบครัว หรือเลิกลากับแฟน เลิกลากับคนของตัวเองจริงๆหรือยัง เหมือนเขาพิจารณา เขารักเขาชอบ เขารู้สึกมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ แต่ที่มามาหายหาย เพราะว่าไม่แน่ใจ ว่า อ่า ความสัมพันธ์นี้มีแค่คุณกับเขาไหม อาจจะเป็นไวส์เวอร์ซ่านะคะ บางที ไม่คุณก็เขายังไม่จบกับสถานะของคู่ครองหรือครอบครัวหรือแฟนอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า เขาก็เลยนิ่ง อืม ในความสัมพันธ์นี้เหมือนเขารอเวลาเคลียร์ รอเวลาให้ชัดเจน รอเวลาให้ มันถึงเวลาที่เหมาะสม ค่ะ แล้วเขาก็เลยเหมือนนิ่งๆไปเพื่อไปทบทวนและไปคิดนะ แล้วเขาจะเป็นอย่างไรกับเราอีกในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการความถูกต้อง ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและถูกต้องเขาจะไปต่อ ต่างฝ่ายต่างไม่มีความลับ อืม ถ้าเขามีความลับเขาจะเคลียร์ ถ้าใครมีความลับความลับจะเปิดเผย เขารู้สึกถูกใจคุณนะ ถูกชะตา เหมือนเขามองว่าคุณเป็นคู่ครองเป็นเนื้อคู่ หรือการที่จะได้คุณเป็นแฟน คบหาดูใจกันเป็นแฟน เขาคาดหวังว่าอยากจะศึกษาดูใจคุณเป็นแฟนในอนาคตเลยนะคะ โอเค อืม และที่เขามามาหายหายเป็นยังไงต่อคะ ขอดูอีก อืม เขาพยายามปรับตัวเอง เขากำลังอยู่กับเรื่องของการตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วก็หาเงิน แล้วก็โฟกัส แต่เขาเองก็ยังไม่ลืมคุณนะ อ่า เขาเองก็ยังรู้สึกว่าเขาต้องการคุณ เขายังอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขาเองก็รู้สึกว่าเขาเจอคนที่ perfect เจอคนที่ใช่ มีดี มีอะไรดีกีหลายๆอย่าง ความสวย ความรวย ความเก่ง ความสามารถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถูกจริต ถูกใจเขาไปซะทั้งหมดนะ อืม แต่แน่นอนว่ามันมีพลังของความเหนื่อยล้าอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าสถานะไม่แน่ใจว่าใครสักคนในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณไปตีความหมายเนาะระหว่างคุณกับเขาในเนื้อหาว่า เหมือนกลัวว่าความสัมพันธ์นี้จะไม่มี จะไม่มีแค่คุณสองคนน่ะ อืม เขาก็เลยเหมือนคิดแล้วก็พิจารณาอยู่นะคะ ว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็เลยนิ่ง แต่เขายังไม่ตัดขาดหรือ หรือห่างหายจากคุณไปนะ เขาจะมามาหายหายไปไปอย่างนี้แหละ อืม ขอคำแนะนำให้กับคุณห้าใบค่ะ ว่าควรทำอย่างไร อย่าเพิ่งชวนทะเลาะ อย่าเพิ่งถามอะไรค่ะ อืม ถ้าคุณเชื่อในพลังแห่งความรัก หรือเชื่อว่าเขาคือคู่ของคุณ ถ้าคุณมีอีกใครอีกคนให้เคลียร์เรื่องของตัวเองก่อน แต่ถ้าไม่ใช่เราให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินให้เขาเป็นคนเคลียร์นะคะ อืม แต่ถ้าไม่ใช่สุดท้ายแล้วก็จะเดินจากไป แต่ถ้าใช่ทุกทุกอย่างจะวนกลับมาหากัน เพราะว่ามันมีความผูกพันกันอยู่เหมือนกันค่ะ อืม มันมีความถูกใจถูกจริตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิบแปดบวก เรื่องของถึงไม่ใช่ถึงขนาดนั้นก็เป็นเรื่องของแบบว่ามันมีความสัมพันธ์ มันมีความผูกพันทางจิตวิญญาณที่มันดึงโคจรกลับมาหากันยังตัดกันไม่ขาดยังลืมกันไม่ลง ฉะนั้น ต้องเคลียร์ ถ้าเรามีเราต้องเคลียร์ แต่ถ้าเขามีเขาจะเคลียร์นะคะ ทีนี้คืออย่าเพิ่งชวนคุยชวนทะเลาะ ถ้าเขาทักมา ถ้าเขาคุยมา เราก็คุยไปเป็นเหมือนเรื่องปกติเป็นธรรมดา ไม่ต้องถามถึงสถานะหรือคุยว่าทำไมถึงหายไป จะชวน อย่าชวนคุยในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์นะคะ มันจะทำให้ทะเลาะกันนะคะที่รัก โอเค ถ้าเป็นคู่กันแล้วก็ยังจะวนเวียนกลับมาหากัน แต่ถ้าสุดท้ายแล้วไม่สามารถเคลียร์กันได้ ในเรื่องของสถานะของความชัดเจนในความสัมพันธ์ของแต่ละฝ่าย ก็ต้องเดินจากกันไป ก็ต้องยอมรับในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะพลังงานเกิดขึ้นสองอย่างในในในการทำนายนะคะ โอเคแม่หมอเป็นกำลังใจให้ขอให้คุณก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ อันนี้ขอลาแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอ move on ไปกองใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกกองที่สาม มาดูกันค่ะ ว่าคุณเจออะไรกับความสัมพันธ์ คุณต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ คุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ ถ้าไม่ชัดเจนคุณพร้อมที่จะ move on จริงๆคุณก็เจอคนที่ถูกใจ คุณผู้ชายคนนี้เป็นคนเก่งดูดี smart ถูกจิตถูกใจคุณไปซะทั้งหมด อืม คุณเองก็มีความหวังในความในความสัมพันธ์นี้แหละ อืม แต่คุณเองก็ต้องการความชัดเจนมากกว่า ถ้าไม่ชัดเจนฉันพร้อมจะ move on แล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม เหมือนคุณรอคอยคำตอบอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อชั่งใจอยู่ ขอดูพลังงานของเขาที่เขารู้สึกกับคุณตอนนี้ เขาเองก็ลืมคุณไม่ลงนะ อืม แปดถ้วย แปดถ้วย อืม เขาก็ชอบคุณนะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ มีตัวเลือกในความสัมพันธ์เยอะ อืม เขารู้สึก ลืมเราไม่ลง เขาเองก็รู้สึกถูกใจถูกชะตา มีความผูกพัน เหมือนเจอคนที่ใช่เจอคนที่ชอบ แต่คุณในไพ่นี้แต่ว่าเหมือนถึงจะชอบแต่เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความชัดเจนได้ เขารู้สึกเหมือนมีเรื่องเสียใจอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ เหมือนคุณทำอะไรบางอย่างที่เขาไปรู้มาแล้วเขาเสียใจนะ อืม แล้วเขาจะเป็นยังไงกับเราต่อ อืม มามาหายหายเป็นเพราะอะไรอ่ะ อ่ะ ขอดูซิ เขามีภาระการงานที่เยอะ แล้วเขาเองก็มีตัวเลือกในความสัมพันธ์เหมือนเขาคบหลายคน แล้วก็ดูดูสถานะความสัมพันธ์ตัวเลือกในความสัมพันธ์ แต่เขาก็ชอบเราอยู่ในระดับหนึ่ง แต่เขาก็มีความสัมพันธ์ มีคนที่เข้ามาในตัวเลือกของเขาเยอะค่ะ ตอนนี้เหมือนเขาเจอใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ แล้วกำลังเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็พิจารณาเราที่นิ่งที่หายไป เพราะว่ามันเขาดูว่าถึงจะถูกใจอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณ แต่ก็ดูว่ามันเหมือนว่ามันมีเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาไม่คลิกแล้วเขาเจ็บอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เขาเจ็บหรือเสียใจนะ เขาก็เลยนิ่งกับเราไปเลยนะคะ แล้วเขาก็มีตัวเลือกในความสัมพันธ์ด้วย แล้วเขาเป็นยังไงอีกคะ ขอดูซิ อืม เขามีความลับเยอะ แล้วเขาก็เหนื่อยก็หนัก กับเรา เขารู้สึกว่า เขาไปข้างหน้ากับความสัมพันธ์แล้วนะคะ อืม เขาเก็บเราไว้เป็นแค่ตัวเลือกในความสัมพันธ์เท่านั้นเองที่รัก อืม เขามีความลับเยอะมาก คนคนนี้นะ อืม อืม มี เขาเป็นคนที่แบบว่ามีตัวเลือกอะ เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งพอตัว อืม แล้วความรู้สึกที่เขามีให้เราอะค่ะ มัน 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 มันลดน้อยถอยลงไปเยอะมาก แล้วเขาก็อยู่ในเกณฑ์ของการตัดสินใจ ถ้าเขาไปกับคนใหม่หรือเจอคนที่ใช่สำหรับเขา เขาจะเฟดตัวหายจากเราไปเลยนะคะ โอเค นี่แหละคือสิ่งที่เขาเป็นมามาหาย เขามองเราเป็นแค่ตัวเลือกในความสัมพันธ์เท่านั้นเองค่ะที่รัก โอ้ เศร้าจัง อืม แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราตอนเนี้ย เขาเหนื่อย เขาหนัก เขานิ่ง เขารู้สึกว่าความหวังกับความรักความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ยากนะคะ อืม โอเค ถูกใจแหละ ในเรื่องของ สิบแปด บวก ถูกใจแหละในเรื่องที่ได้คุยกันหรืออะไรก็ตามที่ผ่านมา แต่รู้สึกว่ามันเป็นไปยากในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนสวย คนรวย คนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ อืม แต่เหมือนตัวเขาเองก็มีตัวเลือกยังเหมือนยังไม่เจอ ยังไม่ตอบโจทย์เขาไปซะทั้งหมดนะคะที่รัก อืม อ่ะ ขอคำแนะนำให้คุณห้าใบ คุณควรอยู่กับเพื่อนวางตัวให้สนุก แล้วก็ปรับความรู้สึกของตัวเอง การรอคอยเขามันบางทีมันเหนื่อยมันหนัก ควรเริ่มต้นใหม่แล้วพบเจอกับคนใหม่นะคะ จะดีกว่า มีคนข้างหน้ามีความรักใหม่รอคอยคุณอยู่นะคะ เหมือน เหมือนรักครั้งนี้เหมือนเขามองเราเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ การรอคอยของเขาต่อให้ได้มา ก็ไม่มีความสุขอยู่ดีค่ะ อืม ฉะนั้นการที่คุณจะได้เจอความรักที่ดีอะไรที่ดีต้องชัดเจนตั้งแต่เริ่มแรก อืม การเริ่มต้นใหม่ การรอคอยคนใหม่ ความหวังใหม่ง่ายกว่านะคะที่รัก อืม ปรับเพื่อความเข้าใจ ปรับเพื่อให้รู้ว่าคนคนนี้เข้ามาสอนเรา เข้ามาทำให้เราได้เรียนรู้ กับสถานการณ์อะไรบางอย่าง ทำให้เราได้พัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น และถ้าเราดีอยู่แล้วก็ทำให้เราดี ดียิ่งยิ่งขึ้นไป บางทีเขาเองอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับคุณไปซะทั้งหมดนะคะ ถึง ถึงเขาจะบอกว่า เออ เขาหาคนที่เหมาะสมที่สุด จริงๆ คนคนนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับคุณเลย คุณอาจจะเจอคนที่เหมาะสมและเพอร์เฟกต์กับคุณ ที่มันเคมีตรงกันเข้ากันจริงๆก็ได้ ไม่ใช่แค่ความ อ่า ลุ่มหลงแบบที่มันเหมือนคิดว่ามันเป็นเหมือนเคมีตรงกันนะคะ อืม การเริ่มต้นใหม่ การ move on การเจอสิ่งใหม่จะดีกว่านะคะ ในสถานการณ์นี้ ขอให้คุณโชคดีกับความสัมพันธ์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ